สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ทีมงานบัญชาแทรคเตอร์นะครับ หรือว่าแฟนเพจรถไถมือสองอำเภอวังยางจังหวัดนครพนม ช่องทาง TikTok รถไถเดซ่า มื้อนี้นะครับมีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า Dc เจ็ดสิบ G พัทนะครับ สภาพสวยๆ เดิมเก็บงานให้พร้อมใช้งานนะครับ ช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายลูกปืนสกี ทุกลูกนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว สกรูหนึ่งสกรูสอง แล้วก็ซีลตะแกรง นิ้วตู้นวด เปลี่ยนเช็คให้หมดแล้วนะครับ รถคันนี้เอาไป เปลี่ยนถ่ายของเหลวใช้งานเลยนะครับ เหลือแค่ของเหลวที่ยังไม่ได้เปลี่ยน สำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจ แวะมาเบิ่งมาชมทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนม โทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด นะครับ สอบถามกันกันเข้ามาได้นะ เกียร์เดิมนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ยังบ่เคยแกะ เกียร์แห้งๆ ด้านหน้านะครับตรงปากหัวจรวดเก็บงานให้แล้ว รถคันนี้นะครับ ปูปากเลดมาแล้ว เสริมใบเกลียวดัน โซ่คอลำเลียงนะครับ เปลี่ยนใช้ฤดูกาลเดียวพร้อมกันกับแท็ก ตัวนี้สอบถามเจ้าของเดิมมานะครับ เรามาเก็บงานในส่วนที่มันสึกหรอ ที่จำเป็นต้องได้เปลี่ยน เราเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ สกรูเช็คแล้วนะครับ รางสกรูใส่ใหม่สแตนเลส ซีลกันฝุ่น ตะแกรงใส่ใหม่นะครับ เพื่อให้ข้าวสะอาด สนใจนะครับ เข้ามาดูมาชมทดลองขับได้นะครับ ราคาต่อรองคุยกันนะครับ ราคาตั้งไว้ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อรองคุยกันหน้างานเลยครับ